วันนี้นะคะจะมาพูดเป็นคลิปสั้นๆให้ฟังแล้วกันเนาะเรื่องอัญมณีค่ะ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าอัญมณีเนี่ยเราควรเลือกใส่อันไหน เพราะว่ามันมีหลายอันให้เลือกเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้นะนุกจะพาไปดูในเซิร์ฟไต้หวันนะคะ เพราะว่ามันมีเหมือนกันเลย เหมือนกับของเซิร์ฟ global ตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวนุกในเซิร์ฟ global อ่ะนุกมีไม่เยอะด้วยไง เดี๋ยวมันกดให้ดูได้ไม่ครบ ก็มาดูในนี้มันน่าจะชัวร์กว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู คนที่เขาแบบอันดับต้นๆเนี่ยว่าเขาอ่ะใช้พวกอัญมณีอันไหนกันมากกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะแนะนำก่อนว่า อัญมณีที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันสามารถใส่ได้ทั้งที่เป็นอาวุธพวกเกราะใช่ไหม แล้วก็พวกเครื่องประดับสามารถสวมใส่ได้หมดเลยนะคะ มันจะมีทั้งหมด3ช่องเนาะ 3ช่องเนี้ยแรกๆสุดอะมันจะเปิดแค่ช่องเดียวให้เราก่อน เพราะว่าเรามี4ดาวมันก็จะเปิดแค่1ช่อง พออาวุธเราเป็น5ดาวก็จะเปิดช่องที่2 พอเป็น6ดาวก็จะเปิดช่องที่3เพิ่มขึ้นมานะคะ ให้ดูตรงส่วนที่เป็นอาวุธก่อนเนาะ ตรงที่เป็นอาวุธนะคะ สิ่งที่จะสวมใส่ได้นะคะ ก็คืออันที่เป็นรูปแบบนี้ค่ะ มันเรียกอะไรอะโพดำหรอ ใช่ไหม นุกขอเรียกมันว่าโพดำแล้วกันเนาะ มันเหมือนแบบสัญลักษณ์ของแบบในไพ่อะ ในโพดำอันนี้นะคะ มันก็มีแบ่งเป็น2อันนะทุกคน ให้สังเกตสัญลักษณ์ตรงกลางดีๆนะ นุกไม่รู้ว่าคนนี้เขาแบบ คนนี้เขาใช้เหมือนกันไง ก็เลยไม่มีเปรียบเทียบให้ดู แต่ว่าให้ทุกคนดูชื่อมันแล้วกันเนาะ มันจะมีอันที่เป็น critical กับแม่นยำนะคะ อันที่เป็นโพดำนะ ตรงนี้นะที่นุกไปหาข้อมูลมา แล้วก็แบบถามคนในกิลด์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนุกเล่นอะ นุกก็ไม่รู้ไง นุกก็จับใส่ไปเลย เพราะว่านุกแบบเป็นสายฟรีเล่นชิวๆไง นุกก็ไปถามเขามาให้แล้ว เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเป็นพวกอาวุธเนี่ย แนะนำให้ใช้โพดำอันเนี้ยค่ะ ที่เป็น critical นะคะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันมีตั้ง2ช่องไง ก็ critical อันนึง หรือว่าแบบแม่นยำอีกอันนึงก็ได้ อันเนี้ยมันแบ่งเป็น2เสียงอะทุกคน มันมีแบบเสียงนึงบอกว่า2อันเนี้ยต้องเป็น critical ทั้งหมด กับอีกเสียงนึงคือแบ่งครึ่ง critical อันนึง แม่นยำอันนึง อันเนี้ยทุกคนก็แบบฟังเอาแล้วกันนะว่าอยากได้แบบไหนเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ในกิลด์นุกอะบอกว่าให้ใส่เป็น critical หมดเลย แล้วก็เขาให้เหตุผลว่าปกติแล้วความแม่นยำของเราอะมันสามารถบางทีอะมันแบบได้มาจากอาวุธอย่างอื่น หรือว่าเครื่องประดับ หรือว่าพวก เกราะอะไรเงี้ยของบางชิ้นอะมันสามารถให้ความแม่นยำตรงนั้นได้อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าค่าแม่นยำสูงสุด100นะ สมมตินะ แล้วตอนเนี้ยเรามีค่าแม่นยำ98 แล้วการที่เราใส่ อัญมณีอันเนี้ยที่เป็นค่าแม่นยำเพิ่มขึ้นไปอ่ะเราเพิ่มเป็น100อ่ะก็โอเคก็ไม่ได้มีข้อเสียหายอะไรถูกปะแต่ว่าถ้ามัน100แล้วอ่ะแล้วเราก็ยังใส่ให้ทุกอันมีแม่นยำอยู่อ่ะเขาก็เหมือนพูดประมาณว่าแบบมันจะมีประโยชน์อะไรอะอะไรเงี้ยคือเราต้องการความแม่นยำขนาดไหนหรออะไรเงี้ยเหมือนแม่นยำมันก็แม่นยำได้แค่นี้แหละมันแบบไม่สามารถแม่นได้มากกว่านั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ critical อ่ะมันสามารถเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆไงทุกคนลองเปรียบเทียบดูก็แล้วกันว่าเราแบบโอเคกับแบบไหนเนาะส่วนช่องสุดท้ายนะคะในอาวุธนะมันจะใส่ อันที่แบบไม่เหมือนกับ2อันแรก ตอนนี้เท่าที่นุกเห็นในเซิร์ฟ global นะคะหน้าตามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเป็นแบบอันสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ จริงๆแล้วช่องสุดท้ายตรงนี้ใส่ได้หลายแบบมากๆเลยนะ เดี๋ยวนุกกดให้ดูของนุกนุกไม่แน่ใจว่านุกแบบ มีเยอะหรือเปล่านะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆอันนี้ใช่ไหม แล้วก็มีเมื่อกี้เป็นสีชมพูนะคะเดี๋ยวนุกหาอันอื่นก่อน อาจจะต้องเป็นอันนี้ อ่ะอันนี้เห็นไหมคะว่ามันไม่เหมือนกันแล้วจริงๆมันมีเยอะกว่านั้นอีกนะมันไม่ได้มีแค่2แบบให้เลือกนะคะมีแบบตอนนี้ในเซิร์ฟไต้หวันคือมีเยอะมากเกิน5แบบแล้วคือเราอ่ะจะเลือกใส่อันไหนก็ได้ก็คือแล้วแต่เราเลยความต่างก็คือนั่นแหละประสิทธิภาพของมันคือเหมือนมันสามารถทำอะไรได้บางอันเพิ่ม critical บางอันเพิ่มอย่างอันนี้เป็นของแบบธาตุไม้ก็ถ้าเราอ่ะไปตีธาตุน้ำก็จะสามารถเหมือนเพิ่มค่าการโจมตีให้อะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะช่องสุดท้ายนะคะใน global ตอนนี้ของเรามันมีให้เลือกแค่อันเดียวไงเราก็ใส่อันนั้นไปเลยก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องไปแบบซีเรียสอะไรมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันสามารถถอดออกได้ค่ะทุกคนถึงแม้ว่าจะใช้เงินเยอะนิดหน่อยแต่ว่ามันอย่างน้อยๆมันก็ถอดได้อะมันไม่ได้แบบทำแล้วเสียเปล่าเลย อ่ะมาดูต่อของเขาคนนี้เห็นไหมว่าคนนี้นะคะที่ใส่นะเป็น critical หมดเลยนะอันนี้เป็นอันดับหนึ่งในเซิร์ฟนุกนะคะ อันก็ critical อันนี้ก็ critical นะคะนุกจะไม่พูดถึงอันสุดท้ายแล้วนะ อ่ะต่อมามาดูตรงส่วนที่เป็นเกราะนะคะตรงเกราะเนี่ยมันจะเป็นรูปข้าวหลามตัดเนาะอันข้าวหลามตัดถ้าจำไม่ผิดมันก็จะมี critical กับแม่นยำเหมือนกันแล้วก็นั่นแหละเหมือนเดิมคือแบ่งเป็น2ฝั่ง บางคนบอกว่าครึ่งๆไปเลยบางคนบอก critical หมดเลย มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะทุกคนก็ลองเลือกเอาเนี่ยอย่างคนนี้ใช่ไหม2อันเนี้ยนะคะอันแรกกับอันที่3เนี่ยเขาใส่ critical แต่ว่าอันตรงกลางเนี่ยเขาใส่อันที่เป็น แม่นยำลงไปนะคะ ก็คือรองเท้ากับเสื้อนะคะกับชุดเกราะเนาะคือเขาใช้เหมือนกัน คนนี้คือใช้เหมือนกันหมดเลย มาดูอันต่อมานะคะ ที่เป็นถุงมือ ถุงมือจะเป็นรูปหัวใจแล้วใช่ไหม ทุกคนจะเห็นว่าแบบมันแบ่งมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาใช่ไหม ฝั่งขวา อัญมณีที่เราเลือกใส่ได้มันจะมี critical กับแม่นยำ แต่ว่าฝั่งซ้ายอ่ะจะเป็นหลบหลีกกับต้านทาน critical นะคะ ฝั่งซ้ายเดี๋ยวเรามาดูต่อถุงมือนะ ถุงมืออันนี้ที่เป็นรูปหัวใจนะคะ อย่างคนนี้เขาใส่อันที่เป็นหลบหลีกนะคะ 2 อัน แล้วก็ใส่ต้านทาน critical 1 อันนะคะ อันนี้เป็นต้านทาน critical 2 อัน คือจริงๆแล้วอ่ะ ทุกคนอยากใส่อะไรก็ใส่อ่ะ ดูว่าแบบเป้าหมายเราคืออะไรมากกว่า อย่างคนในกิลนุกอะบอกว่าถ้าอันเนี้ยนะคะที่สามารถเลือกหลบหลีกกับต้านทาน critical ได้อะ คนในกิลนุกส่วนใหญ่อะเขาแนะนำให้เลือกหลบหลีกซะมากกว่า เพราะว่าเหมือนว่าหลบหลีกอะมันจะมีประโยชน์ทั้งใน PVP แล้วก็เวลาเราไปฟาร์ม monster ด้วย แต่ว่าถ้าต้านทาน critical อ่ะมันจะมีประโยชน์ใน PVP ซะมากกว่าอย่างเดียวเนาะ อันนี้นุกก็ไม่รู้นะ คือฟังเขามาเหมือนกัน อันต่อมานะคะ ที่เป็นรูปดอกอะไรอะ ดอกอะไรไม่รู้ จำชื่อมันไม่ได้แล้วทุกคน นั่นแหละก็มีเหมือนกันเป็นหลบหลีก แล้วก็เป็นต้านทาน critical นะคะ บางคนก็ใส่เป็นครึ่งครึ่งเลยเห็นปะ เขาใส่แบบครึ่งครึ่งอย่างละครึ่ง หรือว่าแบบ นะ คือ อย่างที่บอกอ่ะ มันไม่มีผิด มันไม่มีถูก มันคือแล้วแต่เราเลยว่าเราอ่ะสะดวกจะแบบเลือกอันไหนเนาะ เดี๋ยวดูคนนี้ คนนี้อยู่กิลนุกนะคะ ตรงนี้ที่เขาใส่เป็น critical หมดเลยนะ เห็นไหม critical นะคะ อันนี้ก็ critical อาวุธที่คนนี้ใส่นะคะ เป็น critical หมดเลย ส่วน อันนี้เป็นเกราะนะคะ ก็เป็น critical นะ critical หมดเลยทั้ง3อัน อ่ะ เห็นปะ คนในกิลนุกอะ คือคนที่ได้อันดับหนึ่งเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในกิลนุกนะคะ แต่คนนี้คืออยู่ในกิลนุก แล้วเขาก็เป็นคนบอกนุกด้วยแหละ <laughs> ว่าแบบ ให้ถ้าตรงเนี้ยแถวเนี้ยค่ะ แถวด้านขวาเนี่ย ที่แบบนับลงมาข้างล่างเนี่ย เป็นคอลัมน์เนี่ย ให้ใส่เป็น critical หมดเลย อันนี้เป็นความเห็นของคนนี้นะคะ แล้วก็แถวด้านซ้ายนะคะ ให้แนะนำให้เป็นหลบหลีกหมดเลย ดูจากเขาได้ว่าแบบ เขาแบบพูดยังไงแล้วเขาทำอย่างนั้นจริงๆอะ เขาไม่ได้เหมือนพูดลอยๆหลอกนุกอะ ใช่ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนจะเห็นว่าแบบ มันไม่จำเป็นว่าแบบเอ้ยเราต้องมาฟิกว่ามันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ จริงๆเราสามารถเล่นตามที่เราโอเคได้เลยนะคะ แต่ส่วนตัวนุกอะนุกก็มีความรู้สึกว่าไอ้ประโยคที่เขาพูดว่าแบบความแม่นยำอะเราต้องการความแม่นยำขนาดไหน ถ้าสมมติว่ามันแม่นยำจนถึงแบบ จุดแบบสูงมากๆแล้วอะมันสามารถแบบไปได้มากกว่านั้นหรออะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ใช่ว่าจำเป็นแบบ critical มากกว่าหรออะไรอย่างเงี้ย นุกก็ โอเค ก็มีเหตุผลใช่ไหม นุกก็เลยไปเปลี่ยนของนุกเหมือนกัน ตอนแรกนุกก็ใส่มั่วๆไป แล้วก็มีแม่นยำหลุดไว้บ้างอะไรเงี้ย นุกก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะคะ งั้นทุกคนก็ ตัดสินใจตามที่แบบตัวเองสะดวกเลยก็แล้วกันเนาะ อันนี้นุกมาพูดเป็นไกด์ให้ฟังเฉยๆ เพราะว่าทุกคนแบบถามมาเยอะเลย หรือถ้าใครที่มีไอเดียอื่นๆนะ สามารถเอามาแชร์กันได้นะคะ นุกจะได้รู้ด้วยเนาะ